วันนี้เวลา20ามิกา3นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพร,ระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยงังศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ในการนีทออประเน็จพิธสการน้อมรำลึกในพระกรุณาคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลายาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนาครินซึ่งส่งให้ความสําคัญด้านศิลปวัฒนธรรมโบราณาคดีประวัติศาสตร์และมรดกโลกอันก่อให้เกิดความรักและความผูกแขนนอกจากนี้ทรงส่งเสริมงานาแสดงต่างๆเช่นดนตรีคลาสสิกละครอุปรากรณ์โดยทรงเป็นองค์อุปถมัมภ์วงดนตรีและงาน,านาแสดงต่างๆซึ่งปี2566 เนื่องในวาระครบ1อยปีวันประสูติตองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหรประชาชาติหรือยูเนสโกได้เฉลิมพระเกียรติยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสําคัญของโลกด้านการศึกษาเพื่อปวงชนด้วยทรงปฏิบัติภารกิจนานาประการและมีพระปนิฐานแน่วแน่ที่จะทําประโยชน์เพื่อประชาชนชาวไทยและสังคมโลกจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหองประชุมใหญ่ข้อพระเนตรการแสดงดรตรีคลาสสิก น้อมรบเลึกในพระกรุณาคุณวาระครบร้อยปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นา,าาาน,นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนครินซึ่งถุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒน,ธ,นธรรมกระสวงวัฒน,ธ,นธรรมจัดขึ้นโดยเป็นการสแสดงเปนโนข,ของ House, เซอร์สตตเฟนฮอฟ์นักเปนโนระดับโลกชาวอังกฤษ แสดงร่วมกับวงฟอโยบ่บังกอกเซฟเฟอรนี่ออเคสตราโดยมีนายสายเดร์เปลีป่ยน,นเป็นวิย์วลทยากรการแสดงประกอบด้วยสี่บทเพลงได้แก่โอเวอร์เจอร์รัสเซียและลูมิลลาของมิคคอิลเปล่นกาบทเพลงเป็นดคอนแชตโตหมายเลขสองของเชียเก้รักมานิโนฟบทเพลงเพลย์เอสเอเมลิซาเก้ของแกเปล่งโฟเรและบทเพลง1812 o v e r t โอเวอร์เจอร์ของปีอออิลิชัยคอฟสกี เมือ่อทอดพระเนรการสแสดงจบทรงพรักรูนาโปรดก้าวโปรดกระหมอ่อมให้พลอากาศโทวพักตีแสนชูโตผู้ช่วยรัชเดชาธุก,การในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิดช่อดอกไม้พระราชทานมอบให้แก่ผู้แถนนักสแสดงด้วยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสาชนครินจงสวนพระภยัยติดตามข่าวเกี่ยวกับดนตรีคลาสสิกและเสด็จไปทอดพระเนรการสแดารสแดงของนักดนตรีคลาสสิกที่มีชื่อเสียงอย่างสม่ำเสมอ โดยมีพระดำริที่จะพัฒนาวงการดนตรีคลาสสิกของไทยให้ก้าวหน้าขึ้นในปี2543ได้ประชทานทรัพย์่ือพระองค์ให้เป็นกองทุนสาหรับนักดนตรีคลาสสิกชื่อว่ากองทุนเพื่อส่งเสริมการศึกษาดนตรีของเยาวชนโดยให้คณะกรรมการส่วนหนึ่งของวงดุริยางสิมฟนิกรุงเทพ่อมาได้เปลี่ยนเป็นทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระป,ประธามสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาวราชนครินทร์เพื่อให้ขอบเขตของการสนับสนุนกว้างขึ้น Bye. Okay.